กลับมาพบกับน้องนายอีกครั้งในคลิปที่สองค่ะ นิสัยส่วนตัวของนายนะคะ เป็นคนพูดน้อยค่ะ <laughs> เอาตรงๆเลยนะคะ เราเป็นคนชอบคุยค่ะ แล้วก็เป็นคนชอบแกล้งเพื่อน แต่ว่าก็ง้อนะคะ นายเคยลอกการบ้านเพื่อนไหมก็ ไปถึงโรงเรียนก็ทุกเช้าค่ะ <laughs> ไม่เคยทำในชั่วโมงเลยค่ะ ทำแต่ตอนเช้าค่ะ ตอนเช้าเช้าที่แม่ชอบพูดกับนาย พูดว่านายตื่นไปโรงเรียนค่ะ <laughs> แม่ให้ตังไปโรงเรียนวันละห้าสิบบาทค่ะ แต่ชอบจิกเอาเหรียญเอาเศษไปใช้มั่งค่ะ <laughs> งานอดิเรกชอบอ่านหนังสือการ์ตูนค่ะ ของสะสมของนายก็คือตุ๊กตาลิลาคุมะค่ะ แล้วก็พวกเลโก้ค่ะ ตัวต่อ ตอนนี้อะไรฮิตที่สุดในโรงเรียนก็คือใส่ถุงเท้าข้อสั้นค่ะ อนาคตอยากเข้าคณะเภสัชกรค่ะ อยากอยู่มหาลัยนเรศวรค่ะ พิษณุโลกค่ะ เพราะว่าอยากไปอยู่ที่นู่นนะคะ ดูน่าจะร่มเย็นดี <laughs> เรื่องที่ประทับใจในโรงเรียนของนายนะคะ ก็คือการไปเล่นวงดนตรีบนเวทีให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังค่ะ กลับมาพบกับนายในคลิปที่สามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย